นี่คือตราประจำจังหวัดอะไรเริ่ม
โอ้
กระบี่
ถูกต้อง
สุรินทร์
ยังไม่ถูก
นี่อะไรอ่ะมีช้างด้วยสุพรรณ
ยังไม่ถูก
อยุธยา
ยังไม่ถูก
ใช่แล้ว แต่คุณลั่นทุกจังหวัด
อยู่ทางเหนือเหรอ
ใช่อยู่ทางเหนือ
พะเยา
ยังไม่ถูก
เชียงราย
ถูกต้อง
เชียงรายมีช้างด้วยเหรอ
เออ
ตราประจำจังหวัดมันจะไม่ต้องมี
ชลบุรี
เขาขึ้นเขาไม่ไหวแล้ว
ช้าง
สุรินทร์เนี่ยใกล้สุดละ
เออ นี่อะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เพชรบูรณ์แล้วกัน
ยังไม่ถูก
มีทะเลด้วยเหรอเพชรบูรณ์
แต่มันมีเขานะ
ราชบุรี
ไม่ใช่หรอก
เอาลองตอบคนนี้เผื่อใช่
ชลบุรี
ถูกต้อง
เป็นไง
สมอง
เดี๋ยวให้มันให้มันเก๊กได้ไปด่ามันก่อน
เออใช้ได้ป่ะ โหนี่ง่ายอันนี้เลยกรุงเทพภูเขาทอง
ไม่ไม่ถูก
นครปฐม
ถูกต้องและข้อสุดท้าย
โอ้โห
ช้างอีกแล้ว
ช้างเอราวัณ
<laughs>
สุพรรณ
ยังไม่ถูก
อยู่
สุรินทร์
ยังไม่ถูก
อยู่ที่อื่นไป
อยุธยา
ยังไม่ถูก
มาอีกแล้วอยุธยา
เอาเมืองแห่งช้าง
ใครบอก อันนี้อันนี้อยู่ภาคอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อยู่ภาคเหนือเหมือนเดิม
เหนือ
ใช่
เชียงใหม่
ถูกต้อง
โอ้ใกล้เกิน เชียงใหม่เชียงราย
มีช้าง มีช้างด้วยเหรอวะ
มี ก็แม่โจ้ ก็เป็นช้างไม่ใช่เหรอ
จบแล้ว
อืม